รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โค้กไม่มีน้ำตาล
ติ้วติ้วโอ้ยเทปนี้คึกเลยติ้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยโยโย่เออโย
โย โย
ปะจะปะจะปะ
โอ้สวัสดีก่อน
ฮะเอ้าอ๋อ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุด
Dress My Love ชุดนี้
ชุดนี้
นี้พี่
พี่จัด
พี่จัด
จัด
ให้
ให้ รายการที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรักนะคะ ของจากคู่รักผ่านการแต่งตัวค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันบอกได้เลยนะว่าคุณรู้ใจกันจริงแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าทั้งจากคู่รักคู่สามีภรรยาคู่แฟนคู่จิ้นคู่ไหนๆก็ตามค่ะ
และคู่ที่มาในวันนี้นี่ทำให้เราต้องทำท่านี้จำได้ไหมโยก
อะไร
อุ้ยนั่นยุคอะไรแล้วอุ้ยบอกรู้อายุเลยยกมาอย่างนี้80แน่นอนอย่างเงี้ย
เอา แรปยุคผมนี่ต้องลูดมาจากข้อเท้าเลยแล้วโยกอย่างนี้
จริงเหรอ ยุคนี้เขาอย่างนี้แล้ว
ยุคนี้เขาอย่างนี้กัน
เอาเหรอ
เพราะรู้ไหมฮะว่าคู่วันนี้นะฮะเป็นคู่ซี้ที่ต่างวัยและมีเพลงนะฮะติดชาร์ตบิลบอร์ดจากต่างประเทศมาแล้ว
รวมถึงการแต่งตัวนี่บอกเลยว่า ยังไม่รู้เลยว่าซ้ำทางใครเรียกได้ว่ามีแนวทางเป็นของตัวเองมากๆแล้วก็ขึ้นแท่นเลยว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นสุดๆ
ต้อนรับเลยดีกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับสไปร์และกายจีจี
คู่ซี้ต่างวัยเจ้าของเพลงฮิตที่ไม่มีใครไม่รู้จักสไปร์และกายจีจีกับ fashion การแต่งตัวที่มีแนวเฉพาะตัว
โอเคสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
โอ้ พอสไปซ์กับกายมาก็เอ็นดูเลยค่าเต้นพี่เผือกเมื่อกี้เพลงแรปขนาดไหนพี่ก็ลูดมาตั้งแต่ขา
เอานี่ไงก็นี่ไง
มาแล้วก็
อยู่ดี
ยุคผมเด็กๆในแรปก็ต้องเต้นอย่างนี้
แม่เอ็นดูจริงๆนี่บอกเลยว่าตอนนี้นี่คือไม่มีใครที่ไม่รู้จักเพลงนี้
เพลงอะไรเพลงอะไร
ใช่นี่แน่ๆก็เตือนได้ไหมนี่แน่ๆก็เตือนได้ไหมไม่เลยตายทำไม
โทษนะ ร้องแบบนี้ไม่ได้
เอาเหรอ
ต้องให้เกียรติเขาด้วย
ร้องยังไง
พี่ไม่มีหลุยส์วิกตองมีแต่นี่ก้อนโต
เอ้า
ตรงใช่ไหม
แล้วถามหรือยังว่าถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่าพูดอย่างนี้
เจ้าของเขาอยู่นี่ แน่จริงจับดิ
เพลงนี้ถามจริงๆสองคนเป็นคนแต่งกันเองจริงๆเหรอ
ใช่ครับผมก็จริงๆแล้วสไปซ์เป็นคนคิดโครงเพลงขึ้นมาครับต้องให้สไปซ์เล่าตอนแรกจุดเริ่มต้นของเพลงนี้มันเกิดขึ้นมายังไง
ก็คือตอนนั้นก็อยู่ที่สตูดิโอครับแล้วก็อยู่กับพี่โปรดิวเซอร์แล้วเขาก็ขึ้น beat นี้มาครับแล้วผมก็เลยทำเมโลดี้เล่นๆนะครับพี่ แล้วก็จนได้แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เพลงอะไรปั่นๆแบบเนี้ยมันต้องพี่กายอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพี่กายเขาเป็นคนร้อง
เอาครั้งแรกนี้ที่เราทำเป็นเมโลดี้เราทำเป็นไง
อ๋อฟรีนะคิดตลองเล่นเล่ดีโออะไรแบบนี้พี่เละ
ขึ้นโครงนี่ใช้ลวดเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ก็เป็นเหล็กอะไร
โครงเพลง โครงว่าวหรือไงอ่ะ
วันนั้นเขาก็เลยโทรตามผมมาที่สตูผมก็เลยขับรถไปถึงเขาก็ขึ้นทำเมโลดี้กันมาแล้วก็แต่งกันคืนนั้นคืนเดียวเลยครับก็คือใช้เวลา1คืนในการทำเพลงนี้ก็คือแต่งกันเสร็จแล้วก็อัดคืนนั้นเลยแล้วก็จบเลยครับผม
จบเลยคือดังเลยจ้า
MV ล่ะถ่ายทันทีเลยไหมหรือว่า
MV ก็
ถ่ายหลังจากนั้นไม่กี่วันครับพี่
ใช่
เพราะว่าพี่โปรดิวเซอร์ฟังแล้วเขาก็รู้สึกชอบเหมือนกันครับก็เลยรีบทำให้เร็วที่สุด
ก็เห็นว่าไปเต้นกันอยู่ริมทะเล
ใช่ครับ
สุดท้ายเพลงได้ปล่อยออกไปตูมคิดไหมว่ามันจะไปถึงบิลบอร์ด
จริงๆตอนแรกเราก็ตั้งแต่คืนนั้นนะครับคือที่เราทำกันเสร็จเราก็คุยกันล้อกันแบบเอ้ยเพลง100 ล้านเสร็จแล้วว่ะอะไรเงี้ย คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้ปล่อยหรือว่าไม่มีคนฟังเลยครับแต่ว่าแบบสไปซ์อะไรเงี้ยเขาก็บิ้วกันผมก็บิ้วกันคือวันนั้นมัน happy มากครับคือตอนนั้นแบบว่าความรู้สึกเราไป100 ล้านตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
แล้วตอนนี้ถึง100 ล้านหรือยังหรือไปไกลกว่าไหน
ไปตอนนี้เท่าไหร่แล้วบอก
เด็ดหน่อย
ตอนนี้1,000 วิว1,000 วิว เงียบ
200
200 ล้าน
แบ่งให้ช่องพี่สัก100 วิวได้ไหม
โอนไหมครับโอน
โอนวิว
แน่นอนว่าคนไทยชอบแน่ๆแล้วมีคอมเมนต์จาก ฝรั่งอะไรมาพิมพ์
เยอะเหรอ
เพราะว่าสไปก็แฟนคลับเขาเรียกอะไรแฟนคลับต่างประเทศเยอะอยู่ เพราะจริงๆแล้วน้องผมเนี่ยไปทำเพลงดิสนีย์มาด้วยนะครับผมใช่เพราะเขาได้แฟนคลับเรื่องอะไรบอกเขาไป
ลายาแอน
เพิ่งดูเองเพลงไหน
ชัดอเกนครับ
เป็นซาวด์แทร็กเลยครับรู้สึก
เลยเหรอ
ใช่
สองคนเนี้ยคุณผู้ชมเขาแรปเก่งมากเอาอย่างนี้ถือว่ามีสาวสวยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วแบบเฮ้ยจะต้องแรปจีบสาวคนนี้อ่ะแล้วชีโสดอยู่ด้วยตอนนี้ จะจีบยังไง
อ่ะพี่กาย
บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องความรักผมคนนี้เนี่ยไม่มีพักเห็นพี่แบบว่าอย่างน่ารักผมอยากจะลงไปดิ้นดิ้นแล้วก็แบบว่าชักชักดิ้นดิ้นแล้วก็แบบว่าชักชัก อยากจะเข้าไปทักทายแล้วก็จีบพี่จิ๊ดดูที่ผมแต่งตัวมาดิไอเนี้ยเขาเรียกว่าอย่าง drip ผมอยากจะแบบเข้าไปหยอดหยอดทีละนิดทีละนิดแต่ถ้าพี่มาใกล้ๆผมบอกเลยเดี๋ยวมี kiss มี kiss เดี๋ยวมี kiss มี kiss
นี่ เอาจริงๆนะ
ทำไม
เอากระเป๋าตังค์มา
พร้อมเปย์เหรอ
เปี้ยงบัตรใส่เลยนะ
เจออย่างนี้ไม่ไหวเลยเหรอ
เดี๋ยวสไปยอมเปล่า
เอาได้
สู้ซะหน่อยสู้ซะหน่อย สู้ซะหน่อย
แล้วน้องเขาตัวเล็กนิดเดียว
นี่ผมมาเจอพี่สาวสวยโอ้โหมองใกล้ๆตรงนี้พี่อย่างขาวหมวย โอเค let's go นี่ผมโชว์นิ้วคืออยากจะบอกกับพี่ตรงๆว่าพี่เนี่ยสุดจะ so cute
โอ้โห
เอาเรื่อง
เป็นไง
เก่งมากเลย
ได้ไหม
เก่งมากนี่คือ
อ่ะ มันแบบต้องหาคำคล้องจอง
ใช
ใช่
มันจะมีคำคล้องจองแตะแตะแตะแล้วลงท้าย
่ ใช่แล้วต้องคิดโครงเรื่องก่อนด้วยแล้วบอกทุกคนเลยตอนนี้ว่านี่คือสดจริง
ใช่
ใช่ใช่
ๆไม่มีเตรียมคือเดี๋ยวนี้แล้วค่อยๆมาทีละตอนทีละตอนอย่างนี้กันเลยอะ
จริงพี่
ยาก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 
เรื่องสไตล์ของการแต่งตัวล่ะแต่ละคนดูคนละแนวเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะอยากจะให้บอกถึงสไตล์หน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไง
จริงๆแล้วก็มันก็แล้วแต่บรรยากาศด้วยนะครับพี่แบบว่าแต่ผมก็ชอบแต่งตัวแบบคือยังคงธีมเป็นฮิปฮอปอยู่คือให้เขารู้ว่าแบบเอ้ยเราเป็นแรปเปอร์นะอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบใส่พวกแบบเครื่องประดับอะไรครับแต่ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ด้วยเพราะผมก็เคยแบบไปโชว์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ใส่เต็มไปเลย hoodie อะไรเงี้ยคือโชว์เสร็จคือเหงื่อเต็มตัวแทบจะถอดใช่เพราะเราก็ต้องเข้ากับสถานที่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันร้อน แล้วของสไปซ์ล่ะ
อืม
ผมชอบแต่งตัวแบบสบายๆครับพี่แบบเกงขายาว hoodie อะไรแบบนี้ผมแบบรู้สึกว่า
อืม
hoodie มันใส่อะไรก็แบบเข้าอะไรแบบนี้ไปไหนก็ได้อะไรแบบนี้
มีใครหมดเงินกับการช้อปปิ้งมากกว่ากัน
เอา
โอ้
เอา
โหนี่เลย
โอ้โหชี้เลย
แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าครับพี่ไม่มีหลุยส์วิตตองครับ
อ่า
เข้าทีมหน่อยครับช่วงนี้
ตอนนี้ขายทิ้งหมดแล้ว
low key
เอ อ
งั้นถามกายหน่อยเครื่องประดับติดมากไหมแต่ว่าเห็นเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับด้วยอย่างเงี้ย
ใช่อย่างแบบอย่างสร้อยนี่ก็เป็นเหมือนแบบสร้อยโปรดผมเลยครับอันนี้เป็น
มีเยอะไหม
จริง
pendant เอามาอย่างเดียวครับแล้วสร้อยก็เป็นของผมต่างหากเหมือนแยกมาผมชอบที่มันเป็นสีเขียวมันเหมือนในเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์สลิธีรินอ่ะ
ของยี่ห้อ Vivienne Westwood อ่ะ เป็น fashion อื
ก็เลยชอบใช่
บ้านงูบ้านงู
ม เป็นอย่างนั้น
บ้านงูไงแหวนเวิร์นก็จะใส่
อ่า
accessory แต่สไปไม่ค่อยมีเลย
ใช่
ผมไม่มีครับมีอันเดียวนี่
นะไม่ใส่
ผมใส่ผ้าผมชอบ
อ๋อใส่พระ accessory คือสร้อยพระ
อันไหนอะ
ใส่ผ้า
โอ้ยร้อนเลยเหรอ
เดี๋ยว
แต่เขากำลังไอ้นี่อยู่
ทำไมถึงชอบใส่พระครับสไปซ์
ผมรู้สึกว่าใส่แล้วสบายใจ ผมกลัวผี
โอ้โหกลัวผี
อ๋อกลัวผี
ไปทัวร์คอนเสิร์ตแบบเนี้ยพี่มันต้องนอนโรงแรมใช่ไหมแล้วแบบผมก็ต้องนอนกับพี่กายเพราะผมกลัวผีอ่ะ
อืม อืม
พี่กายก็บอกบางทีพี่กายอยากจะนอนกับคนอื่นแหละ
เออพี่กายก็
เออแต่พี่กายก็ไปไม่ได้
แต่ว่า กลายเป็นคู่ซีที่โหอายุห่างกันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
10 ปีครับ
10 ปี
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาสนิทกันได้ขนาดนี้
ใช่ครับ 11 ปีด้วยครับเกือบ11 ปีด้วยซ้ำ
อืม
โอ้โหนี่คือความต่างของอายุเป็น10 ปีนะครับแต่คู่นี้เข้ามาสนิทกันได้เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า เรามีหมอดูอารมณ์ดีเหมือนเดิมครับหมอดูอินดี้จะมาแนะนำเรื่องของชีวิตจะเอาเรื่องการงานก็ได้เรื่องความรักก็ได้เรื่องสุขภาพก็ได้ให้ทั้งสองคิดคำถามไว้ถ้าอยากจะถามหมอนะครับคุณหมอจะมาช่วยแนะนำด้วยครับว่าแต่งตัวเสริมให้มันดังขึ้นให้มันฮิตขึ้นเนี่ยจะทำยังไงช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกับหมอดูอินดี้กันใน Dress My Love
ชุดนี้พี่จัดให้
ชุดนี้พี่จัดให้
สไปร์เนี่ย เอาตัวเองเนี่ยสิงกับกายมากจนเกินไป จะเป็นคู่เกย์อยู่แล้วนะครับ เว้นว่างให้กายเขาบ้าง
อืม
โทษนะคะทำไมกายดูดีใจดีใจ
ติด
อาการออกแบบอย่ารบกวนหมอวังค่ะช่วยแนะนำคนทางบ้านหน่อยสาวกฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย
ยิ้ม
เชื่อไหมว่าหมอวังเป็นคนที่เปลี่ยนแว่นตาทุกปี
อันเก่าผมขอได้ไหมอันเก่าผมขอได้ไหม
ใจเย็นนะครับคุณครับของเขาซื้อมาครับ